ครับวันนี้พามากินหอยทอดที่ตลาดห้วยอะไรนะห้วยน้ำใสห้วยน้ำใสนะครับหอยทอดเจ้านี้อร่อยมากนะครับเป็นหอยหอยแมงภู่ตัวตัวใหญ่มากเลยดูดิเออเดี๋ยวผมขอกินก่อนนะฮะ อืม
ใหญ่ค่ะ
อร่อยครับอร่อยหอยใหญ่ครับหอยใหญ่ในห้วยน้ำใสเนี่ยนะครับเป็นหอยน้ำหอยแมงภู่น้ำจืดนะครับ
ฉายาร้านหอยใหญ่นะคะ
อืม อ๋อชื่อร้านอะไรนะป้าร้านหอยใหญ่ใช่ไหม
หอยใหญ่จ้า
อืมอร่อยมากเลยครับ วันนี้มาดูที่ที่สวนผึ้งนะครับ แล้วก็ เอ่อไปโรงแรมที่ไปจะพักแล้วเขาไม่ให้พักครับเขาบอกว่ายังไม่ถึงเวลาเช็คอินเขาก็เลยไล่ให้มาที่นี่ก่อน นะครับ อร่อยมากครับ
แม่ค้าก่อนไง
อ่าถ้าใครมาครับยังเช็คอินไม่ได้ครับ มาตลาดห้วยน้ำใสนะครับ แล้วก็มามีหอยทอดฝั่งนี้มียำผักกูดนะครับ ผักกูด
ข้าวไข่
อ่า
เจียว
เจียว
มีข้าวไข่เจียว
ทอดมันเสียบไม้
มีข้าวเหนียวส้มตำข้าวเหนียวอะไรอ่ะข้าวเหนียวไก่
ไก่ย่างค่ะ
มะม่วงน้ำปลาหวาน
ค่ะ
ทุกร้านอร่อยหมดครับเนี่ยผมกินมาหมดแล้วนะครับนี่หอยทอด
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อร่อยครับ อร่อยจริง ๆ ครับ มากันได้นะครับ ทุกคน เปิดเปิดทุกวันไหมป้า
เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ต่อเนื่องค่ะ
อ๋อ เปิดเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะครับนักขัตฤกษ์นะครับ อ่าก็มากันได้นะครับ เปิดถึงกี่โมงครับป้า
สามโมงไหมคะก็เริ่มเก็บ
สามโมงนะครับ แล้วตอนเช้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาตักบาตรกันนะครับ มาดูว่าผมจะมาทันไหมอ่า ว่าใครจะมาถึงก่อนกันระหว่างพระกับผม โอเคครับ